สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นะครับท่านเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชมวันสิ้นปีก็ขออวยพรทุกท่านนะครับท่านผู้ชมเดินทางปีใหม่นะครับท่านไปเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับท่านผู้ชมปลอดภัยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็อย่าลืมเที่ยวเผื่อผมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งถามอย่าลืมอะไรจ้าอย่าลืมถ้าเกิดมีเวลาว่างๆนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมมาเปิดคลิปเอ้ยอย่ามาเปิดเอ้ยอย่าลืมมาเปิดดูคลิปวิดีโอผมด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันครับท่านปลามันดิ้นนะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าสดนะครับท่านผู้ชมสดกว่านี้ก็ปลาในน้ำแล้วครับท่านไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนั่นเนี่ยโดยวันนี้มีมากมายหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านผมว่าจะหุบปากหุบคำไปแล้วนั่นเนี่ยสำหรับเรื่องของนายคนนี้ถามเรื่องของใครล่ะจ๊ะชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาโผล่หัวกระบาลครับท่านคุยโวคุยโม้คุยโตโอ้อวดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจไปตรงนั้นแล้วไงต่อจ้าไปตรงนี้ผมเนี่ยเป็นคนที่หาเสียงถามหาเสียงอะไรชวนบอกมานะหาเสียงรณรงค์นะเนี่ยให้ชาวใต้ไม่เลือกพรรคไทยรักไทยไม่ให้เลือกทักษิณชินวัตรเพราะว่าเขาหาเสียงว่าเนี่ยจะต้องพัฒนาพรรคการเมืองที่อะไรวะเนี่ยจังหวัดที่เลือกพรรคเขาก่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วมันเป็นอย่างไรต่อจ้ามือ มันก็ยังคงหากินกับวลีนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านนับว่าไม่มีการพัฒนานะครับท่านผู้ชมถอยหลังลงคลองก็อาจจะเป็นได้เกิดอะไรขึ้นบ้างจ้ามาแล้วจ้าชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าไม่รู้ว่าพรรคมันจะสูญพันธุ์หรือเปล่านะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้นักข่าวหัวไปไปถามนะครับท่านเฮ้ยชวนหลีกภัยว่าเฮ้ยรอบหน้านะเนี่ยมั่นใจหรือเปล่าว่าจะยังเป็นสสมั่นใจหรือไม่ว่าจะจะได้เป็นสสอะไรประมาณนี้ผมยังไม่ได้กล้าผมยังไม่กล้าบอกครับถามทำไมมึงถึงไม่กล้าบอกอะไรหาบอกมานะเฮ้ยเพราะว่าไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้นะเนี่ยอาจจะโดนเฉดหัวกระบาลหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมพ้นจากประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้โดยก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมผมสะใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยมันจะชอบออกมาคุยโตโวลั่นนะครับท่านผู้ชมพรรคมันเนี่ยเก่าแก่เหลือเกินเว้ยเฮ้ยก่อกำเนิดมาตั้งแต่ปีสองสี่แปดเก้านะครับท่านผู้ชมแล้วมีอะไรดีขึ้นไหมจ๊ะไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมเก่งอย่างเดียวครับท่านเก่งแต่ปากสากตีหัวนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าวันนี้ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไม่รู้ว่าประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะเนี่ยถนนเข้าบ้านตัวมันเองยังไม่ค่อยมีเลยนะครับท่านผู้ชมบอกมาขอบคุณประยุทธ์ด้วยเฮ้ยขอบคุณว่าอะไรจ้าขอบคุณประยุทธ์จันทร์โอชานะเนี่ยที่ให้งบทำถนนอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมและตอนนี้ไม่รู้ว่าถนนเข้าบ้านมันนั้นมีหรือยังครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมว่าผมเริ่มจะนิ่งแล้วนะเนี่ยวันนี้ชวนหลีกภัยก็ยังคงโผล่หัวกระบาลเสลอไม่หยุดยั้งนะเนี่ยชวนมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยขีดทักษิณชินวัตรเป็นตัวป่วนบ้านเมืองเตือนรัฐบาลอย่าประมาทนะเนี่ยโวลั่นนะเนี่ยประชาชนรู้อะไรเป็นอะไรทักษิณคือตัวป่วนบ้านป่วนเมืองชวนหลีกภัยโผล่หัวกระบาลครับท่านกี่ทักษิณชินวัตรนะเนี่ยทำตัวป่วนบ้านปั่นเมือง ทั้งที่ได้รับอภัยโทษแต่ยังไม่สำนึกเตือนรัฐบาลอย่าประมาทประชาชนรู้อะไรเป็นอะไรเชื่อสองปมร้อนเขากระโดงเอาพายขยิบตาอะไรวะเนี่ยต่างคนต่างอยู่เผยรัฐบาลยุคอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็น่าจะหมายถึงรัฐบาลที่นายชวนหลีกภัยสนับสนุนนะครับท่านผู้ชมว่าอะไรจ้าเนี่ยรัฐบาลอภิสิทธิ์นะเนี่ย เคยคิดที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ แล้วนะเนี่ยหลังข้าราชการแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศชี้จุดอ่อนเพียบอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าแล้วทำไมถึงไม่ยกเลิกนะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่ถามมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านพร้อมกันนี้นะเนี่ยก็ยังคงมีการเอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอันนี้นี่เอ้ยเอาคำพูดมาจากของคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าเสด็จพี่อะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยออกมาคุยโม้คุยโตครับท่านเดินทางไปตรงนั้นผมหาเสียงนะเนี่ยอย่านะคนใต้ถามอย่าอะไรนักหนาชวนบอกมานะอย่าเลือกประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้ไปตรงนี้นะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่อย่าเลือกทักษิณชินวัตรนะอย่าเลือกเพื่อไทยอย่าเลือกไทยรักไทยนะไปตรงนี้ก็อย่าเลือกไทยรักไทยนะอย่าเลือกทักษิณนะส่งผลให้อย่างไรจ้าส่งผลให้นายชวนออกมาคุยโวตัวลั่นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเพราะตัวผมเองนะเนี่ยเลยทำให้ทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยไม่ได้สสในภาคใต้แม้แต่คนเดียวกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่ากรรมจะเริ่มสนองตัวมันเองแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแก่งำเงือกยังไม่เจียมครับท่านโผล่หัวกระบาลออกมานะเนี่ยให้เด็กถอนงอกอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เห็นในโซเชียลเขาบอกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็สะเทือนใจอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวชวนหลีกภัยมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมซัดทักษิณนะเนี่ยป่วนบ้านป่วนเมืองอะไรประมาณนี้แล้วตัวชวนล่ะจ๊ะอันนี้ก็เชื่องช้านะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยครับท่านเอาอะไรมีอะไรดีล่ะจ๊ะมีอะไรดีก็จะต้องอยู่ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมและมีอะไรที่ไม่ดีล่ะจ๊ะก็สาดเสเทเสียไปให้ชาวบ้านชาวช่องอะไรประมาณนี้โดยไม่ได้ดูหัวกระบาลตัวเองเลยนะครับท่านผู้ชมว่าสมัยที่ตัวมันเองเป็นนายกอยู่นะเนี่ยต้องยุบสภาเพราะประเด็นสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งเพราะใครอะไรประมาณนี้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านภาคกรุงเทพธุรกิจนะเนี่ยชวนหลีกภัยครับท่านโล่โผล่หัวกระบาลซัดทักษิณชินวัตรนะเนี่ยเสี่ยงคุกอีกแล้วเว้ยเฮ้ยชี้ต้องสนองต่อพระมหากรุณาธิคุณลดโทษติดจริงหนึ่งปีอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ดักดานนะครับไม่ใช่เดือดร้อนนะครับท่านผู้ชมหนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวชวนหลีกภัยครับท่านแม้ใกล้จะข้ามปีแล้วนะเนี่ยก็ยังคงออกมาหาแสงหิวซีนไม่หยุดยั้งถามรัฐบาลทำไมปล่อยทักษิณชินวัตรลอยนวลอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยเฮ้ยก็ต้องปล่อยให้ลอยนวลนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติผมเป็นทักษิณแล้วเนี่ยกูจะติดคุกทำไมวะถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยเฮ้ย มันยึดอำนาจผมไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตั้งกลุ่มคอตสอะไรพวกนี้นะครับท่านซึ่งไปโจทย์กับทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ้าเพื่อมายัดคดีอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ชวนหลีกภัยก็เดินหน้าครับท่านเดินหน้าตีกินอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวชวนถามรัฐบาลแล้วเนี่ยทำไมยังปล่อยให้ทักษิณชินวัตรลอยนวลเมื่อไหร่จะปราบระบอบทักษิณสักทีอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วนะเนี่ยอันนี้น่าจะถูกใจม็อบคอปทนะครับท่านผู้ชมโดยเฮ้ยชวนหลีกภัยฟังอยู่อย่ายิ้มเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ม็อบคอปทรอชวนอยู่นะเนี่ยหลังจากที่ได้เห็นภาพชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมโร่โผล่หัวกระบาลครับท่านควงนกหวีดนะเนี่ยอันน้อยๆถามอันน้อยๆไปที่ไหนจ้าไปที่ม็อบสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมหรือว่าไอ้ม็อบนกหวีดอะไรประมาณนี้เป่านกหวีดไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับท่านไล่ไปไล่มาเป็นอะไรบ้างจ้านำพามาถึงความตกต่ำของประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมมันก็ออกมาโอละวนโอละเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านอ่า มาอีกแล้วอันนี้แนวหน้าส่งเข้าประกวดระวังซ้ำรอยรัฐบาลเศรษฐานะเนี่ยล่ะระวังซ้ำรอยรัฐบาลเศรษฐาชวนหลีกภัยครับท่านโผล่หัวกระบาลโร่เตือนนายกอิงนะเนี่ยอย่าทำผิดกฎหมายแล้วก็อย่าประมาทนักร้องอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดผมเป็นชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาเวลาที่เหลืออยู่นะเนี่ยถามเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปทำอะไรจ้าเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปนั่งนึกนะครับท่านผู้ชมว่าจะทำอย่างไรดีวะเนี่ยให้พรรคตัวมันเองไม่สูญพันธุ์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ผมก็ต้องขอขอบคุณนะเนี่ยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ที่ยึดพรรคประชาธิปัตย์มาได้นะเนี่ยใครบ้างจ้าเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านผู้ชมเดชอิดขาวทองอะไรพวกนี้ถามทำไมน้องหนูชอบประชาธิปัตย์แล้วเหรอไม่ได้ชอบนะครับท่านผู้ชมแต่เฮ้ยนั่นเนี่ยเอ้ยเขาไม่ถูกกับชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยมองเขาเป็นมิตรครับท่านถามมิตรอะไรจ้าเนี่ยมิจฉาชีพหรือเปล่าบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอืมกลัวไม่รู้จะพูดอย่างไรดีครับท่านก็สนับสนุนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเรื่องของอะไรวะประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมนักข่าวก็เดินหน้าครับท่านไปถามชวนหลีกภัยนะเนี่ยรอบหน้าจะยังลงสสอีกหรือไม่ชวนหลีกภัยไม่กล้าบอกนะครับท่านผู้ชมว่าจะลงหรือไม่เฮ้ยแต่เราอยากท้าเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยชวนหลีกภัยว่าเฮ้ยอย่าเที่ยวออกมาเอาดีใส่ตัวอะไรประมาณนี้แบบที่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ออกมาซัดนะเนี่ยผมก็ไม่ไม่พอใจนะเนี่ยพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ออกมาซัดในหัวชวนได้อย่างไรเฮ้ยแต่ในใจนะเนี่ยอยากจะท้าถามอยากจะท้าอะไรวะโดยผมเป็นคนใต้นะครับท่านผู้ชมประชากรบางส่วนครับท่านหรือว่าหลายส่วนนะเนี่ยก็ส่งเข้าประกวดมาครับท่านถามนะเนี่ยน้องนัทเป็นคนใต้นะเนี่ยทำไมไม่เลือกประชาธิปัตย์ทำไมต้องชนอะไรวะทรยศชนชั้นตัวเองอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติผมต้องเลือกประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเพื่อแลกกับการไม่ทรยศชนชั้นตัวเองอะไรประมาณนี้โอ้ยก็คงต้องจำเป็นนะครับท่านผู้ชมถามจำเป็นอะไรจ้าจำเป็นต้องทรยศชนชั้นตัวเองนะครับท่านโดยอย่าให้ใครมาจูงจมูกนะครับท่านผู้ชมโดยชวนหลีกภัยครับท่าน เขาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงอะไรมากครับท่านแต่ดูแต่ละวันแต่ละปีนะเนี่ยออกมาบอกอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ตกต่ำนะเนี่ยเพราะหัวหน้าพรรคคนใหม่อะไรประมาณนี้โดยตกต่ำเพราะใครเหรอจ๊ะถ้าเกิดสายตาผมมองนะครับท่านผู้ชมก็น่าจะตกต่ำเพราะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับท่านรวมถึงนายหัวชวนหลีกภัยด้วยหรือเปล่านะเนี่ยหลังจากที่ได้มีการเข้าร่วมกับรัฐบาลประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโดนยึดพรรคนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเสียดายนะเนี่ยมาดามเดียยังอยู่พรรคนี้นะครับท่านผู้ชมโดยผมอยากสนับสนุนให้เดียวัฒนยานะเนี่ยออกมาจากพรรคนี้อย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ๊ะโอ้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอยู่ไปสองไพเบี้ยครับท่านตอนนี้ไม่มีอะไรจะดีขึ้นแล้วนะเนี่ยมาแล้วจ้าพร้อมพงษ์นพฤทธิ์แห่งเพื่อไทยส่งเข้าประกวดครับท่านสวนชวนหลีกภัยแทบมุดดินกันเลยทีเดียวอ่าพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านซัดชวนหลีกภัยนะเนี่ยทัศนคติอันตรายครับท่านสืบทอดความแค้นนะเนี่ยหลังซัดทักษิณชินวัตรเป็นตัวป่วนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วใครป่วนล่ะจ๊ะ อืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยส่งเข้าประกวดครับท่านพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นั่นเนี่ยสวนนายหัวชวนหลีกภัยว่าเฮ้ยทัศนคติแย่ๆแบบนี้นะเนี่ยช่างอันตรายเหลือเกินสืบทอดความคับแค้นครับท่านหลังอัดทักษิณชินวัตรเป็นตัวป่วนแนะให้นายชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยตักน้ำใส่กะโหลกครับท่านแล้วก็ชะโงกดูเงาหัวกระบาลตัวเองส่องกระจกดูซะบ้างเพื่ออะไรจ้าเพื่อที่จะไปย้อนดูนะเนี่ยอดีตวีรกรรมนะครับท่านผู้ชมดูวีรกรรมวีระเวียนปมสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ประชาธิปัตย์ถึงกับขั้นต้องยุบสภานะครับท่านผู้ชมเป็นเพราะใครครับท่านเฮ้ยเพราะกำนันสุเทพหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็นั่งนึกไว้เฮ้ยวิธีกำจัดประชาธิปัตย์มันจะมีวิธีไหนบ้างวะเนี่ยทำไมศาลไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์วะเนี่ยอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยก็ออกมายืนยันนะครับท่านพรรคเราเป็นพรรคคนดีนะเนี่ยอยู่ก่อกำเนิดมาตั้งแต่ปีสองสี่แปดเก้าพรรคเราอยู่ได้ยาวนานเป็นสถาบันทางการเมืองไม่มีเจ้าของอะไรประมาณนี้สุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าเจอทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทักษิณนี่ก็มาเหนือชั้นเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านในเมื่อศาลไม่ยุบใช่ไหมเว้ยเฮ้ยในเมื่อทำอะไรพรรคมึงไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยแล้วทำอย่างไรต่อจ้าดึงมันมานะครับท่านผู้ชมดึงประชาธิปัตย์เข้ามาร่วมรัฐบาลครับท่านทีนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้มวลชนที่ชอบประชาธิปัตย์นั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงขนาดหนักกันเลยทีเดียวนะครับท่านที่ต้องมาอยู่ภายใต้อะไรวะเนี่ยเป็นลูกน้องรัฐบาลเอ้ยเป็นลูกน้องของนายกแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยมันก็ยังคงวนลูปวนเลิบอยู่อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยก็มากมายหลายหลากนะครับท่านผู้ชมด้าน เอ็ม จี อาร์ ส่งเข้าประกวดครับท่านเพื่อไทยนั้นเนี่ยเด็ดพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านโผป้องทักษิณชินวัตรตามหน้าที่นั้นเนี่ยอาจนายชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยขึ้นธรรมาสน์ไม่ล้างเท้าทัศนคติอันตรายสืบทอดความแค้นอะไรประมาณนี้นะแนะนำให้ไปย้อนดูวีรกรรมพรรคตัวมันเองก่อนนะครับท่านผู้ชมของประชาธิปัตย์นะเนี่ยเรื่องอะไรจ้าเรื่องประเด็นสบกสี่ขีดศูนย์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็หนักหน่วงโอลวนโอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยต้องยกให้คนคนนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมอ๋อยกให้สองคนครับท่านมีใครบ้างจ๊ะเนี่ยชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมและอีกคนหนึ่งก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับท่านโดยเสรีพิศุทธ์ตอนนี้ก็โดนโซเชียลนะครับท่านผู้ชมแห่ทัวร์ลงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวทัวร์ลงว่าอะไรบ้างจ๊ะเสรีดีคนเดียวอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมอันนี้โซเชียลเขาออกบอกมานะครับท่านผมไม่ได้จะไปก้าวล่วงเสรีพิศุทธ์แต่อย่างใดแล้วนายชวนล่ะจ๊ะนายชวนก็ติดมากับเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยจะดีคนเดียวแบบนี้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยหยุดได้สักทีนะเนี่ยในการเอาดีใส่ตัวเอาจุดๆใส่ชาวบ้านอะไรประมาณนี้เลิกซะเถอะถามเลิกอะไรจ้าเลิกตีกินทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังมั่นใจครับท่านเนี่ยสาเหตุที่ประชาธิปัตย์ยังไม่สูญพันธุ์นะเนี่ยเพราะว่ายังมีนายชวนหลีกภัยอยู่นะเนี่ยชาวบ้านเขาอาจจะเห็นว่าชวนหลีกภัยยังอยู่ประชาธิปัตย์แล้วยังไงต่อจ้าชาวบ้านเขาก็ยังคงเลือกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยช่างไม่อายนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมุติเป็นผมคงจะไม่กล้าพูดแบบนี้แล้วครับท่านโดยถ้าเกิดสมมุติว่านั่นเนี่ยแต่ก่อนได้เสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงหนึ่งร้อยหกสิบเสียงนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาธิปัตย์ตอนนี้ล่ะจ้าต่ำเตี้ยเลียดินนะครับท่านผู้ชมสอบตกแทบมุดรูเมนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ประชาธิปัตย์จะต้องเจออะไรบ้างจ้าหลังจากนายชวนออกมาประกาศภูมิใจนะเนี่ยผมนะเนี่ยเป็นพ่อผมเลยนะเนี่ยที่คนภาคใต้ไม่เลือกทักษิณผมเป็นคนรณรงค์ไปตรงนั้นผมก็จะบอกนะเนี่ยอย่าเลือกไทยรักไทยอย่าเลือกทักษิณอย่าเลือกเพื่อไทยอะไรประมาณนี้แต่ชวนหลีกภัยน่าจะลืมไปอย่างหนึ่งถามลืมอะไรจ้ะเนี่ยลืมบอกนะครับท่านผู้ชม บอกว่าอย่าเลือกพรรคนั้นอย่าเลือกพรรคนี้ชวนหลีกภัยก็น่าจะเฮ้ยบอกเขาด้วยนะเนี่ยให้มาเลือกประชาธิปัตย์เพราะอะไรจ้าโดยตอนนี้ประชาธิปัตย์เจอคู่แข่งมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมโดยคู่แข่งหลักๆครับท่านตอนนี้นะเนี่ยในสังเวียนภาคใต้นะครับท่านก็น่าจะกอบเอ้ยน่าจะประกอบไปด้วยพรรคภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชมพรรคประชาชนครับท่านอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วอนาคตจะสูญพันธุ์ไหมจ้าประชาธิปัตย์อืมถ้าเกิดถามผมนะครับท่านผู้ชมฟันธงครับท่านประชาธิปัตย์คงไม่สูญพันธุ์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคงจะต่ำเตี้ยเลียดินลงไปเรื่อยๆครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนท่านทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชม มีหลากหลายนะครับท่านเอ๋ยปลากระบงทุบครับท่านปลาเห็ดโคนทุบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถั่วตุ๊บตับหนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม ขนมข้าวโอ๊ตอัดแท่งมีหลากหลายนะครับท่านผู้ชมกล้วยหอมอบธรรมชาติหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่สามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอบคุณมานะที่นี้อีกครั้งนะครับท่าน จำไม่ได้ว่าเมื่อกี้ขายของไปหรือยังนะครับท่านผู้ชมโดยปีใหม่ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับท่านแล้วมึงทำอะไรอยู่จ๊ะไอ้ก็มาออกบรรเลงข่าวนะครับท่านผู้ชมโดยก็เป็นอาชีพที่แปลกครับท่านถามเป็นอาชีพที่แปลกยังไงวะเนี่ยเป็นอาชีพที่ผมกับท่านผู้ชมนั้นเนี่ยต้องมาพบมาเจอกันนะครับท่านผู้ชมทุกสองทุ่มครึ่งครับท่านทุกวี่ทุกวันกันเลยทีเดียวนะเนี่ย เออแล้วมันเป็นแบบนี้เพราะอะไรวะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องขอขอบคุณครับท่านสำหรับประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยที่ช่วยกดติดตามครับท่านจนตอนนี้ช่อง Nut View นะครับท่านผู้ชมประชากรนะเนี่ยเอ้ยยอดการกดติดตามเกินทะลุ ห้าแสน ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยอดวิวนะเนี่ยเกินสองร้อยล้านวิวไปไปเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเฮ้ยอยากจะเดินนะครับท่านผู้ชมถามอยากจะเดินไปไหนวะเนี่ยอยากจะเดินไปกราบเท้าทุกท่านนะครับท่านผู้ชมแต่ว่านับไปนับมาเว้ยเฮ้ยคงจะใช้เวลาประมาณเจ็ดสิบปีก็คงจะเดินไปกราบไม่หมดนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าประชากรเยอะเกินนะครับท่านอะไรประมาณนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมทัวร์ลงพังยับเยินคาลูเมนกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากตอนนี้นะเนี่ยพังข้ามปียกให้ใครบ้างจ้าเสรีพิศุทธ์แล้วก็ชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมแต่ชวนหลีกภัยเมื่อกี้อ่าซัดไปแล้วครับท่านตอนนี้มาที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับท่านไม่รู้ว่าอกหักอะไรมาหรือเปล่านะเนี่ยออกมาคุยโวคุยโตลั่นครับท่านเนี่ยตอนนี้ผมสนับสนุนนั้นเนี่ยให้มีการปฏิวัติอีกครั้งมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วยังไงต่อจะเนี่ยแล้วก็เรียกร้องให้มีนายกพระราชทานนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมก็เปิดผ่านไปเจอเพจสลิมบางเพจครับท่านเสนอนะเนี่ยถามเสนอใครจ้าเสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติจะมีการพระราชทานมาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมต้องเติมไว้ก่อนปรากฏใครบ้างจ้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมไพศาลพืชมงคลอะไรประมาณนี้จรัญดิษฐาพิชัยหรือว่าจรัญภักดีธนากุลไม่รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็อีก สองสาม คนครับท่านและอีกมันจะเป็นไปได้ไหมจ๊ะเฮ้ยเป็นไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เสรีพิศุทธ์ครับท่านก็มีประชาชนตั้งคำถามนั้นเนี่ยเฮ้ยเสียคนตอนแก่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมว่าอยากจะเดินไปบอกเขาอีกแล้วแล้วถามทำไมจ๊ะอย่าเที่ยวไปต่อว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แบบนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวระวังจะโดนเขาฟ้องนะเพราะอะไรจ๊ะเอ้ยตอนนี้เขาพยายามเล่นเรื่องชั้นสิบสี่อยู่นะครับท่านผู้ชมโดยเสรีพิศุทธ์ครับท่านก้าววางเดิมพันนั้นเนี่ยทักษิณชินวัตรเตรียมจะกลับคุกครับท่านกลับคุกอะไรวะเนี่ยล้างคุกรออะไรประมาณนี้เตรียมกลับไปกินข้าวแดงพร้อมเดิมพันนะครับท่านผู้ชมเสียดายเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยว่าผมไม่ค่อยมีเบี้ยนะครับท่านผู้ชมผมก็มีแค่นาฬิกาไม่กี่เรือนนะครับท่านผู้ชมที่พอมีมูลค่าได้อะไรประมาณนี้อยากจะเดิมพันเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่ว่านาฬิกาที่ผมมีนั้นเนี่ยมันสามเรือนร้อยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยติดต่อโรงรับจำนำเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจำนำหน่อยได้ไหมปรากฏว่าอะไรบ้างจ้าโรงรับจำนำบอกยังไม่รับนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเป็นแบบนั้นจ้ะเนี่ยบอกว่ามันถูกเกินไปนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วทำไมต้องหนูใส่แล้วดูแพงล่ะจ๊ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม พูดล้อเล่นกันไปก่อนครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยขณะเดียวกันหลังจากพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอกหักหรือเปล่าครับท่านไม่ได้ร่วมรัฐบาลไม่ได้เป็นร่วมรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมในรัฐบาลนี้อ้าวเชียร์ให้ปฏิวัติยึดอำนาจซะอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าเสรีพิศุทธ์พังข้ามปีพังข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเชียร์ให้ปฏิวัติซะเฉยนะครับท่านไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลตอนนี้น่ะเข้าใจแต่ไปยุให้ปฏิวัตินี่เสียทรงเลยนะครับท่านผู้ชมโดยนักข่าวก็งงนะครับท่านหลังจากที่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยคนให้สัมภาษณ์เอ้ยคนที่ให้เออคนที่สัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมถึงกับขั้นงงกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เนี่ยคนอย่างคุณเนี่ยเป็นถึงหัวหน้าพรรคการเมืองนะเนี่ยแล้วเอ้ยบางอาจเอ้ยไม่ใช่กล้าออกมาบอกความคิดเห็นว่าให้ทำการยึดอำนาจให้ทำการปฏิวัติรัฐประหารอะไรประมาณนี้มันจะเป็นการล้มล้างการปกครองนะเฮ้ยแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่เสรีพิศุทธ์บอกว่าอย่างไรบ้างจ๊ะเห็นรัฐบาลแบบนี้นะเนี่ยมันหน่อมแนมนะเนี่ยอะไรประมาณนี้ควรจะต้องมีการยึดอำนาจอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ๊ะเพื่อที่บ้านเมืองจะได้ดีขึ้นนะครับท่านอะไรประมาณนี้ถ้าแท้ก็เผยออกมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมวันนี้โซเชียลออนไลน์นะครับท่านออกมาชี้แจงแถลงไขนะครับท่านผู้ชมวิจารณ์อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเฮ้ยเสรีเผยท่าแท้แล้วหรือไม่นะเนี่ยสุดท้ายก็เห็นด้วยกับพวกรัฐประหารหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ไอ้ผมก็อยากจะเดินไปอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามมึงจะเดินไปไหนนักหนาอยากจะเดินไปให้เขาปองดองกันไว้นะครับท่านเตรียมจะพิมพ์แล้วนะเนี่ยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรต่อจ้ารู้สึกว่าเน็ตหมดนะครับท่านผู้ชมก็ต้องอืมลบลบก่อนครับท่าน delete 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 ปัง enter ปังแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าก็ไม่มีอะไรเกิดนะครับท่านผู้ชม อืมก็ข้ามผ่านไปก่อนเอ้าเอ้ยเจออีกแล้วชวนหลีกภัยครับท่านโผล่หัวกระบาลอีกแล้วนะเนี่ยมั่นใจครับท่านหลังจากโดนตาหน้านะเนี่ยปรามาสเลยเฮ้ยประชาธิปัตย์เตรียมสูญพันธุ์ชวนหลีกภัยยังไม่เชื่อแบบนั้นมั่นใจเลือกตั้งครั้งหน้าประชาธิปัตย์ไม่สูญพันธุ์แล้วก็เหน็บหัวหน้าพรรคคนใหม่เฉลิมชัยศรีอ่อนคงรู้จุดอ่อนนะเนี่ยคุยโวตัวลั่นครับท่านไม่ตอบแล้วว่าจะวางมือทางการเมืองหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยโดยรอบนี้นะเนี่ยถ้าผมเป็นชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมผมจะต้องสำนึกบุญคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนถามสำนึกบุญคุณเพราะอะไรจ๊ะเพราะนายชวน ไม่ได้ลงสสเขตนะครับท่านผู้ชมลงสสปาร์ตี้ลิสต์อะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมติคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะเนี่ยคุณเดชอิศขาวทองอะไรพวกนี้เขาไม่ได้ลงสสเขตนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าชวนหลีกภัยก็อาจจะไม่ได้เข้าสภานะครับท่านผู้ชมเพราะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของประชาธิปัตย์ตอนนี้นะครับท่านรู้สึกว่าจะได้มาแค่สามคนนะครับท่านผู้ชมน่าจะได้คะแนนประมาณล้านกว่าๆครับท่านหนึ่งใครบ้างจ้าชวนหลีกภัย จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมสรรเพชรบุญญามณีแล้วก็บัญญัติบรรทัดฐานรู้สึกว่าจะได้มาแค่สี่คนนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็เข้าข่ายครับท่านโดนตีตาแล้วเนี่ยว่าเป็นพรรคอะไรนะครับท่านผู้ชมสำรองครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาอวยพรปีใหม่ครับท่านก็มีทั้งกระแสประชาชนที่เห็นด้วยนะเนี่ยโอ้ยนายกอิงน่ารักมากเลยนะเนี่ยมีทั้งนายกอิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมอดีตนายกครับท่านแล้วก็สมชายวงศ์สวัสดิ์อะไรประมาณนี้แล้วมันโดนอะไรจะเนี่ยเฮ้ยทำไมเหล่าบรรดานายกทั้งหลายแหล่นะเนี่ยยกแผงกันเลยทีเดียวเนี่ยมันมาจากตระกูลชินวัตรหมดเลยแบบนี้เป็นไปได้อย่างไร มันเป็นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจะเนี่ยโอ้ยโดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมติดตามครับท่านว่าสถานการณ์ปีหน้านั้นเนี่ยจะมีเรื่องแบบนี้จริงอย่างที่นายเทพไทยเสนพงศ์เคยบอกหรือไม่เฮ้ยผมฟันธงนะเนี่ยฟันธงว่าอะไรเทพไทยบอกมานะฟันธงว่าทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติกลับมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็เห็นด้วยครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเฮ้ยถ้าเกิดผมเป็นทักษิณนะครับท่านผู้ชมคงจะขัดใจนะเนี่ยเฮ้ยแม่งมึงเอ้ยถ้าเกิดเราได้นั่งบัญชาการเองนะเนี่ยคงจะมันน่าดูกันเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้เพราะอะไรจ๊ะโอ้ยบารมีมันหลำเลือนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ครับท่านสลิมเดือดดิ้นไม่หยุดยั้งอีกแล้วนะเนี่ยหลังจากตอนนี้รู้สึกว่าประธานาธิบดีอินโดนีเซียนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดหรือเปล่าไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมได้เดินทางมาแล้วถามเดินทางมาที่ไหนจ๊ะเนี่ยเดินทางมาที่บ้านจันทร์สองล่านะครับท่านผู้ชมมาพบกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะต้องมีนะเนี่ยรังสิมันต์โรมจะออกมาถามอีกหรือไม่เฮ้ยอันว่าอิบราฮิมมาเจอทักษิณในฐานะอะไรอันนี้ก็ถามไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรอีกไหมจ๊ะตอนนี้ก็น่าจะเตรียมดิ้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ไม่รู้ว่าประธานาธิบดีหรือว่านายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมอินโดนีเซียเว้ยเฮ้ยมาเจอทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์สองล่ากันเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าบารมีเขายิ่งใหญ่ครับท่านแต่ถ้าเกิดสมมุติอะไรวะเนี่ยกรรมาธิการบางกรรมาธิการนะครับท่านผู้ชมมีการเชิญตัวทักษิณชินวัตรไปพบอะไรประมาณนี้ทักษิณไปไหมจ๊ะไม่ไปนะครับท่านผู้ชมไม่ไปนะเป็นเรื่องที่ดีไหมน่าจะดีนะครับท่านผู้ชมและถ้าเกิดไปล่ะจ๊ะโอ้ยถ้าเกิดไปนะเนี่ยมีเหล่าบรรดาอะไรวะเนี่ยนักวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองบางส่วนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดดรทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยเดินทางไปที่กรรมาธิการเรื่องชั้นสิบสี่อะไรประมาณนี้เขาจะทำคลิปด่านะครับท่านผู้ชมแบบเช้าเที่ยงกลางวันเย็นกันเลยทีเดียวใครวะอืมมากมายไข่กองนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีผมอยู่ในนั้นด้วยครับท่านแต่ผมก็เชื่อนะครับท่านผู้ชมว่ายังไงทักษิณก็ไม่น่าจะลดตัวไปนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โดยมันเป็นคดีทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดผมเป็นทักษิณนั้นเนี่ยวันเดียวกูก็จะไม่ติดเด็ดขาดกันเลยทีเดียวถามไม่ติดอะไรจ้าคุกนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจ้าเนี่ยมันยึดอำนาจผมไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตั้งกลุ่มคตสกลุ่มที่เป็นโจทย์กับตัว ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมมาตรวจสอบอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นไม่ต้องติดคุกสักวันเดียวนั้นถูกแล้วครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมน้ำยาชวนหลีกภัยครับท่านรอบหน้าจะได้ลงสสอีกหรือไม่อยากจะท้าเหลือเกินนะเนี่ยท้าอะไรจ้าท้าให้ลงสสเขตนะครับท่านผู้ชมแต่ก็มั่นใจครับท่านว่าชวนหลีกภัยไม่กล้าลงนะเนี่ยตอนนี้ยังไม่กล้าบอกนะนักข่าวไปถามรอบหน้ายังจะลงสสไหมจ้าอืมยังไม่อยากบอกตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแสดงว่าตอนนี้มีรอยร้าวในประชาธิปัตย์แตกปีออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านถ้าเกิดนักการเมืองที่ไม่ใช่อยู่ฝ่ายรัฐบาลนั้นเนี่ยยกให้ใครนะครับที่ผมชอบไอ้ก็น่าจะมีคนเดียวนะครับท่านผู้ชมได้แก่ใครจ้ะเนี่ยเดียววทัญญาวงศ์โอภาสีนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ยังคง top form <laughs> สำหรับผมอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเห็นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นความชอบชอบส่วนบุคคลครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน